ครับสมาคมเราเองนะครับก็ได้มีความร่วมมือนะครับกับทางAsian Ladies Golf Forum นะครับก็เขากำลังแต่งตั้ง จัดตั้งนะฮะอาจจะเป็นLAT หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เราได้ ความร่วมมือกับเขานะครับแล้วก็เริ่มต้นจากการที่ว่าเขาก็ ทำหนังสือแจ้งมานะครับเชิญชวนให้ทางนักกีฬาของสมาคม กีฬากอล์ฟอาชีพสตรีนะครับส่งตัวแทนนักกีฬาไปสักคนหนึ่งนะครับเพื่อไปแข่งร่วมกับ ทาง KLPGA นะครับที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ใน รายการ Hana Bank นะครับเพราะฉะนั้น เราก็มีความรู้สึกยินดีมากนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นเกียรติของสมาคมนะครับที่ได้ส่ง นักกีฬาไปร่วมนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ย น่าจะมีการร่วมมือกันมากขึ้นในระหว่างภูมิภาคนี้นะครับในเอเชียขึ้นครับ อันนี้มันก็เป็นสัมพันธภาพที่ดีนะครับแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีระหว่างทัวร์ต่อในเอเชียทั้งหมดนะครับก็ทั้งเกาหลีนะครับทั้งไต้หวันญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จีนเองนะฮะก็อาจจะมีความร่วมมือในลำดับ ต่อไปนะครับกับประเทศไทยด้วยนะครับเราก็ คิดว่ายังไงประเทศไทยเนี่ยเราก็จะเป็นหนึ่งในเอเชียที่เกาะกลุ่มรวมกับเขาไว้นะครับเพื่อพัฒนา ตัวทัวร์นาเมนต์ให้มันก้าวไกลไปกว่าเดิมนะครับอาจจะขึ้นไปสู้กับ LPGA LET อะไรได้นะครับในอนาคต